ตอนเข้ารายการมาตอนแรกพี่ร้องว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ คอกกระดูดันดู นะฮะผมเป็นไก่เมืองนอกนั่งแต่งหน้าอยู่
งั้น เออ
นั่งแต่งหน้าอยู่ปั๊บสักพัก
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่
ไก่ที่ไหนวะมา
ก็นี่ไงจะมาขันปลุกคุณผู้ชมแต่เช้าแบบนี้แต่นี่เขาเป็นผู้ดีนะจ๊ะเขาเป็นผู้ดีอังกฤษพี่ชัวร์ว่าเขา
เออ อ้าว
เอ็ก อี เอ็ก เอ็ก จริงๆอะ
เฮ้ยได้ยินอย่างนั้นเลย
ฟังเสียงเขาให้ดีว่าเสียงเขาขันยังไงกันแน่และเขาบอกว่าแค่ไข่ไก่ไข่ไก่ข้างหลังเนี่ยนะฟองหนึ่งเนี่ยหลักร้อยแต่ตัวน่ะพุ่งไปหลักหมื่น
เฮ้ย
นี่ไงเพราะฉะนั้นอยากรู้ใช่ไหมคะไปติดตามกันในของดีเกษตรบ้านเราค่ะ
ป๊าด ไก่มันกินลมหรือเปล่าวันเนี้ย โอ้โห ตัวบลักกักขนาดนี้วันนี้ว่างมานี่จ้ะอำเภอเมืองจังหวัดระยองหวัดดีจ้ะ
สวัสดีคร
โอ้โหั
บ
ชื่ออะไรจ้ะเนี่ย
อ่าไม้ครับผม
คุณไม้ก่อนจะมาจับไก่เลี้ยงเนี่ยทำอะไรมาก่อนจ๊ะ
เอ่อเมื่อก่อนขายต้นไม้ครับช่วงไม้ด่างบูม ตอนแรกเราก็ดูพวกไก่ไข่ที่แบบว่าเป็นพวกไก่ไฮบริดอะไรพวกนี้ครับ สรุปแล้วก็คือมาจบที่ออพิงตันนี่แหละครับ อันนี้เป็นไก่ออพิงตันนะครับเป็นไก่ไข่สวยงามนะ
จ้ะ
จริงๆแล้วมันเป็นไก่เขาเรียกว่า dual purpose นะครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์อิซาเบลของเรานะครับ เป็นเป็นไก่ออพิงตันเหมือนกันแต่ว่าสีอิซาเบลครับ อิซาเบลเนี่ยตอนนี้มันเป็นสียอดนิยมอันดับหนึ่งของทั้งยุโรปแล้วก็ Southeast Asia นะครับ ก็คืออินโดนีเซีย มาเลสิงคโปร์ หรือว่า ทางโซนยุโรปอะไรพวกนี้เขาก็จะนิยมสีนี้อยู่
โอ้โห
ใช่
อันนี้คือ ต่างชาติต้องการ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้มันเป็นช็อกโกแลต
อืมนี่
buff นะครับแต่มันจะเนี่ยสีประมาณนี้ครับ
โอ้
buff อ่า ส้มๆทองทองนะฮะ ไก่ออพิงตันเนี่ยไข่ค่อนข้างจะดก ยี่สิบ ฟองต่อเดือนโดยประมาณ อ่า บางส่วนเราจะขายเป็นไข่เชื้อสำหรับคนที่สนใจซื้อไปเพาะนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะมาฟักเองในตู้ฟักของเรา
ความแปลกของมันก็คือว่า ซี่ของไก่เนี่ยก็คือซี่ข้นของมันเนี่ยนะถ้าเกิดซี่แต่ละซี่เนี่ยจะออกไข่ซี่ไม่เหมือนกันด้วย
อย่างใบเนี้ยแม่มันเนี่ยให้ลูกออกมาเป็นสี
อาจารย์
blue แต่ตัวแม่มันเนี่ยเป็น black mottle คือเป็นดำจุดขาว จะเห็นว่าไข่เนี่ยมันมีจุดมีจุดขาวๆสีลาเวนเดอร์ตัวเนี้ยผิวหนังของแม่มันขาวซีดหน่อย
จ้า
มันก็จะออกเป็นสีขาวแต่อย่างฟองที่ถือนี่เลยเนี่ยมันจะเป็นไข่แม่ไก่สี blue
จ้า
อ่าสีเทานะครับ ฟองนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
เลี้ยงไปค่ายไข่
เราก็ยังพูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะแต่ลูกค้าคือเยอะมากครับคือลูกไก่ออกมานี่คือ <laughs> ไม่ว่างเลยครับพอสองเดือนไปนี่คือแบบว่าหัวกระไดไม่แห้งเลยครับสักสีเดียว
เด็กเล็กๆเลี้ยงได้
อ่าใช่เป็นครอบครัวเงี้ยมีเด็กแล้วอยากให้เด็กมีประสบการณ์ในการแบบว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่อะไรเงี้ยมีประสบการณ์ในการทำการเกษตรก็เหมาะครับเหมาะปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เริ่มที่จะ มีออกสู่ท้องตลาดมากขึ้นก็เริ่มจะเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ตามหากันเยอะครับในไทย
ไหนเธอบอกไก่อังกฤษมันจะคอกกระดูนั่นดูเป็นไง
ก็อืมเนี่ยมัน
มั่ว ไหนร้องด้วยลูกร้องนี้
เอกเอียกเอ
ร้อง เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก คุณผู้ชมวายมาอยู่ในสตูดิโอกับเราแล้ว
โอ้โอ้
และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับคุณไม้นะคะ
ครับ
เจ้าของฟาร์มไก่ออพิงตันจากจังหวัดระยอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
พี่ไม้อาการเขาเมื่อกี้คืออะไรเขาอยากออกกล้องหรืออะไรอะ
ฮะ
เออใช่เขายืนนิ่งๆมาตั้งแต่ตีสี่เนี่ยเพิ่งจะ
หรอ
อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ยผมก็
โอ้ คุณผู้ชม
<laughs> ใจเย็น
หมดกัน
เราก็
ใจเย็น
หมดกันเออ
เออเราเห็นเขาแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคะคุยกันหน่อยแล้วกัน
อ่า อ่าอ่า
เรื่องไก่
เออเฮงอ่ะมาคุยกับใคร
คุยกับคน
อ๋อคุยกับ
คุยกับพี่ไม้
ครับครับอ่า
คือจะเห็นเลยว่าไก่ออพิงตันเนี่ยมันจะลักษณะแตกต่างจากไก่ทั่วไปจุดตรงนี้คือลักษณะเด่นของเขาอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วไก่ออพิงตันเนี่ยมันมีในไทยมาเป็นสิบปีแล้วครับแต่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเคยเห็นเพราะว่ามีจำนวนไม่มากนะครับ
อ้าวเหรอ
อืม
ครับ
ลักษณะเด่นของเขาจริงๆเขาเป็นไก่เอ่อเรียกว่า dual purpose นะครับก็คือได้ทั้งเนื้อได้ทั้งไข่อ่าลักษณะเขาก็เลยรู้สึกตัวใหญ่แล้วไข่เขาก็อ่าดกอยู่ระดับหนึ่ง
อ๋อ คือ คือเป็นไก่ไม่ใช่ไก่สวยงามอย่างเดียว
อ่า
ครับ
เป็นไก่เนื้อไก่ไข่ด้วย
ใช่ครับใช่
อ๋อเหรอเออแต่มันสวยมากเลยนะ
จริง
ครับมันจะเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยเห็นในไทยเท่าไหร่ก็คือจะเป็นทรงกลม
เออ ครับ
จริงๆไก่ทรงเนี้ยก็จะมีอยู่แค่ออพิงตันนี่แหละที่จะเป็นทรงกลมตัวใหญ่อย่างนี้
เออใช่ใช่
ครับผม
ตัวมันอ้วนมากเลยอ่ะแล้ว
ครับ
ใครใคร
เราเห็น หมายถึงไก่
อ๋อไก่เออครับเออ
ไก่ตัวมันอ้วนมากแล้วเราเห็นสีที่มันแตกต่างกันด้วยอ่ะพี่ไม้คือคือราคามันก็ต่างไปตามสีด้วยป่ะคะ
ฮะ
อ่าใช่ครับอย่างเช่นอ่าถ้าเกิดสี basic ที่มีมานานแล้วก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้อ่า
อ๋
อ๋อ
ราคาก็จะเบาลงไป
อ
อ่าเบาลงไปนี่เท่าไหร่พี่
อ่า มันอยู่ที่ฟอร์มมันด้วยเนาะต้องบอกอย่างนี้อ่าครับคือโอเคมันอาจจะเป็นสีเก่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟอร์มมันสวยมากๆเนี้ยค่าตัวก็ยังอยู่หลักหมื่น
อ๋อเหรอ โอ้
อ่าใช่ครับก็
พี่แล้วแล้วแล้วเวลาสีมันอ่อนๆแบบนี้สวยๆแบบนี้
อ่า
ครับ
เราเราต้องทำอะไรกับมันเกี่ยวกับพันธุกรรมมันบ้างหรือว่ามันมันเป็นธรรมชาติมัน
อ๋อใช่ครับมันเป็นการอ่าพัฒนาพันธุกรรมเขาให้ให้ให้เป็นอย่างนี้ใช่
นี่ไง
อ
ครับ
เห็นไหมื
ม
จะต้องแบบว่า
เออแล้วไข่เนี่ยพี่ทำไมไข่เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนไข่ในในในหนังฝรั่งเลยไข่ไก่มันจะสีจ
เออเออ
อ่า
างๆจืดๆ
เออ
สีเบจ
เงี้ยเออ
ค่ะ
ครับผม
มันเป็นเพราะอะไรพี่
อ่ามันเกิดจากแม่ไก่คนละสีกันนะครับ
เอ้ยจริงเหรอที่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยนะ
อ๋อ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นสีลาเวนเดอร์เนี่ยไข่เขาก็จะสีออกขาวๆซีดๆอ่าแต่โทนจะเป็นโทนสีเบจแล้วก็
อ๋อ โอ้
อ้าว
ครับผม
แล้วถ้าไอตัวนั้นไม่ขาวเลยเหรอ
ตัวนี้ไข่เป็นจุดม่วงครับ
หรอ
เฮ้ยเออไหนมันมีไหม
<laughs> แต่ไม่ได้มีมาขออภัยด้วยจริงๆ
อ๋อไม่มีไม่ได้
มีไหม อ๋อ
ไม่ไม่
มีมาวัน
ไม่ได้ม
มีมาเพราะ
ี
นี้
ว่าเพราะว่าสองวันวันนี้เขาไม่ได้ไข่เราก็เลยไม่ได้เก็บมา
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ
คือไอ้เรื่องไข่อ่ะเอาไว้ก่อนแต่เช้าเนี้ยโทษนะครับคุณผู้ชมนะมันขี้ยังครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วง
อ๋อเรียบร้อยแล้วโอเคค่อยค่อยสบายใจหน่อยเออ
เออเออเออทีนี้คนที่แบบสนใจนะพี่ไม้คนที่จะแบบจะเริ่มเลี้ยงไก่ออพิงตันมันแตกต่างจากไก่ทั่วไปแล้วมันยากยังไงคะ
ฮะ อืม
อ่ามันต้องใช้ความเข้าใจเรื่องเอ่อเรื่องการเป็นตัวไก่ออพิงตันก่อนนะครับเขาเป็นไก่เนื้อผสมไก่ไข่
อืม
อ่าทีเนี้ยคนส่วนใหญ่พอบอกว่าเป็นไก่ไข่สวยงามเสร็จปุ๊บเขาก็จะเลี้ยงแบบไก่ไข่อย่างเดียว
เออ อ๋อ
ทีเนี้ยออพิงตันเนื่องจากว่าขนาดตัวเขาค่อนข้างใหญ่เนาะอ่าเขาก็ต้องการโปรตีนค่อนข้างมากกว่าไก่
เออใช่
อ๋อ
ปกติ
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเลี้ยงตัวเลี้ยงขนอะไรพวกเนี้ยครับก็ก็ต้องดูพวกสารอาหารที่เอ่อมากกว่าไก่ปกติสักนิดนึง
แสดงว่าอาหารเออรู้แล้วเออ
คุยแข็ง
ออพิงตันเนี่ย
ครับ
จะเลี้ยงต่างจากไก่ไข่ที่เขาเลี้ยงระบบปิดที่เราซื้อไข่มากินอาหารมันกินต่างกันยังไงอะพี่
ใช่ครับ ก็อ่าส่วนใหญ่
เผื่อมีคนสนใจเลี้ยง
อ่าส่วนใหญ่เราจะใช้ทางเราจะใช้เป็นพวกเมล็ดธัญพืชอะนะครับ
อ๋อ
อ่าใช้เป็นเมล็ดธัญพืช
อ๋อ นี่
นี่ไงแบบ
เป็นหลัก
นี่นี่นี่
ในนี้
อ่าใช่ใช่ครับแล้วก็อ่ามีที่เห็นในรูปก็จะเป็นหนอนแมลงวันลายนะครับเป็นแหล่งโปรตีน
อืม อ๋อ
อ๋อ
จริงๆมันสามารถให้แหนแดงหรือว่าใบหม่อนหรือว่าใบมันสำปะหลังก็ได้แต่ว่าทางเราเราพื้นที่น้อยเราก็ใช้เลี้ยงหนอนแมลงวันลาย
เหรอ ถ้าเบิร์ตจะอยากจะเออรู้แล้วว่ามาเออถ้าเบิร์ตอยากจะเลี้ยงเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงดีเอาไข่ไป
ครับ
ไปให้มันฟักหรือว่าอะไรยังไงพี่แนะนำหน่อยเดี๋ย
อืมแนะนำเป็นลูกเจี๊ยบไซนู้นดีกว่านะครับ
อย่างนี้เหรอ
แบบนี้
ก็คืออ่า
อ๋อ
อันนี้อันนี้อายุเขาเท่าไหร่คะเนี่ย
ตั้งแต่สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์โดยประมาณครับก็จะตัวประมาณนี้ครับผมถ้าตัวก็ยังไม่แรง
อ๋ออันนี้เรา พี่เบิร์ตจับได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้
มาดิ
อันนี้พี่พี่ไม้ราคาถ้าเริ่มแบบนี้ราคามันต้องเบาแหละเท่าไหร่
มันกลัว
ใช่ใช่ถ้าเกิดประมาณนี้ก็จะตัวประมาณสามร้อย สามร้อยถึงห้าร้อยแล้วแต่สีแล้วแต่อะไร
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วเลี้ยงนานแค่ไหนถึงให้ไข่ได้
พวกนี้ อ่ามันจะเริ่มไข่ประมาณห้าถึงเจ็ดเดือนโดยประมาณ
ห้าถึงเจ็ดเดือนนี่คือประมาณตัวไซส์เท่าไหร่คะ
เนี่ยครับเนี่ยตัวเนี้ยเพิ่งเริ่มไข่ได้สักสองอาทิตย์ได้นะครับ
ตัวนี้นะคุณผู้
โอ
ก็ก็ตัวประมาณเนี้ยครั้บก็ตัวนี้ก็สามกิโลครับก็ก็คือเป็นอายุเท่าๆกับ
ชม อ๋อ
ที่บริโภคได้
อ๋อ
<laughs> ใช่
อ๋อ
เอางี้เบิร์ตถามแทนคนที่สนใจเลยดีกว่าถ้าเขาบอกว่าเอ้ยสวยด้วย
ใช่ ครับ
อืม
ให้ให้ไข่ด้วยแล้วก็ให้เนื้อด้วยถ้าอยากจะเลี้ยงพี่แนะนำหน่อยยังไงอ้าว
ครับ อ่าแนะนำว่าก็ควรมีพื้นที่สักหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเลี้ยงกรงตับได้ก็อย่างเช่นมีไก่สี่ตัวก็เลี้ยงสักพื้นที่สี่คูณสี่ตารางเมตร
อืม
ก็ได้นะครับแล้วก็เอ่อปล่อยเดินนะครับเขาก็จะเป็นไก่เป็นไก่ที่เหมาะกับเอ่อเลี้ยง
อืม
backyard หรือว่าฟาร์มสเตย์อะไรพวกนี้เหมาะหรือแบบว่าบ้านไหนที่แบบมีเด็กอยากจะสอนให้เด็ก
อ่า
เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ
เฮ้ย
พี่
อ่า
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวก่อนกลัวเดี๋ยวเกิดมันจิกมันตีลูกทำไงอ่ะ
โอ้ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับคือจุดเด่นของไก่ออพิงตันก็คือเขาไม่ดุครับ
เฮ้ยจริงเหรอ อ้าว
อ๋อ
ใช่ครับ
งั้นก็นั่นก็แข่งก็อุ้มได้ดิ
ได้ครับได้แต่ว่า
เอาไอเราก็ไม่กล้าอุ้มอยู่ตั้งนาน
เหรออ้าวอ้าว
เออเออเออ
ครับผม
อ้าวถ้างั้นใครสนใจนะดูหน้าจอเลยฟาร์มไก่ออพิงตันเบอร์โทรศัพท์
เออเออ ค่ะ
Facebook ขึ้นให้แล้วนะ
ค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ไม้มากนะคะ
อ้าว ครับ
ครับผม
ที่เอาไก่ออพิงตันมาให้เราได้ดูเผื่อใครที่สนใจนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ไม
ครับ ฮะ ครับ
ครับ
้
ผม
ผมยินดีครับ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เออพี่ไม้ไก่ไก่
มาเลย
ลองดูดีหน่อย
กรอบนะ
เอ้ยไม่ได้
ครับชอบแบบเผ็ด เอาเป็นไก่เนื้อไหมเหรอโอ้ยน้ำแข็ง โอ
ไม่เป็นไรครับปีก้เขาจะสั้นหน่อยอ่ารวบรวบเข้าตัวรวบเข้าเข้าหาตัวเลยอุ้มอุ้มเข้าหาตัวเขาจะรู้สึกค่อยๆมั่นคง
ย ดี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  รูปรูปรูป ร้อยเรียบร้อยดุซะด้วย
ไม่ครับเราต้องเราต้องให้เขารู้สึกอุ๊ยมั่นคงหน่อยนึงครับก็คืออุ้มเข้าหา
ต้นเหรอ อ่าอ่าอ่า